สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีข่าวดีมาบอก เราเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามมาพูดคุย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปด้วยกัน ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองที่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่เสมอ แอดมินปักหมุดใต้ลิงก์คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปพบกันนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สล็อตยอมรับเสียดายนะครับว่าโชต้าน่าจะได้ลงเล่นกับหงส์แดงมากกว่านี้อาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์ของลิเวอร์พูลยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถใช้งานดิโก้โชต้ากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสได้อย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้เนื่องจากนักเตะโชคร้ายนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องจนขัดขวางโอกาสการลงสนามในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นโชต้าได้เป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งกองหน้าหมายเลขเก้ามาโดยตลอดแต่หลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวเริ่มได้รับบาดเจ็บซึ่งก็ทำให้ได้ลงเล่นไปเพียงห้านัดตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาและทำประตูได้เพียงแปดลูกจากยี่สิบสี่เกม อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้หัวหอกในวัย ยี่สิบแปด ปีเรียกความฟิตกลับมาได้อีกครั้งและได้รับความไว้วางใจจากสล็อตให้เป็นตัวจริงในสองเกมล่าสุดของทีมซึ่งก็มีแนวโน้มว่าโจต้าจะได้ออกสตาร์ทในเกมสำคัญกับแมนเชสเตอร์ในวันอาทิตย์นี้อีกครั้งขณะเดียวกันนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับวิลล่า สองสอง โชต้าทำแอสซิสต์กับโมซาลาห์ทำประตูขึ้นนำและเกือบทำประตูได้จากการยิงชนคาน แต่ผลงานของเจ้าตัวในช่วงครึ่งหลังยังถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความเฉียบคมโดยการยิงสิบครั้งหลังสุดเขายิงตรงกรอบได้เพียงแค่ครั้งเดียว เมื่อถูกถามว่าโชต้ารู้สึกผิดหวังหรือไม่ที่ไม่อาจเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นเป็นประตูสล็อตอธิบายว่าแน่นอนบางทีเขาอาจจะผิดหวังในเรื่องนี้แต่ก็อย่าลืมว่าแม้จะยิงประตูไม่ได้เขายังมีส่วนสำคัญด้วยการแอสซิสต์ที่ยอดเยี่ยมก่อนที่เขาจะบาดเจ็บเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูอย่างมากซึ่งแสดงเห็นว่าทีมต้องสูญเสียอะไรไปบ้างจากการที่ไม่มีเขาในสนาม อย่างไรก็ตามนะครับแม้โจต้าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์แต่อาร์เนอร์สล็อตยังเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการบริหารเวลาลงเล่นอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บซ้ำโดยระบุว่าผมอยากให้เขาอยู่ในทีมเสมอและเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีเลยด้วยซ้ำแต่เมื่อผู้เล่นต้องพักไปนานถึง สี่ถึงห้า เดือนเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะหากเราฝืนใช้งานเกินไปเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บอีกครั้งสุดท้ายสล็อตยังพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือในพรีเมียร์ลีกรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพอีกด้วยว่าเรามี สิบสอง เกมที่รออยู่และความฟิตของโจต้ามีความสำคัญมากผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นเช่นเดียวกันกับผมว่าเขาสร้างความกดดันให้กับคู่ต่อสู้ได้มากเพียงใดนี่คือจุดที่เราต้องหาความสมดุลให้ได้เพื่อรักษาฟอร์มการเล่นของทีมโดยไม่เสี่ยงกับอาการบาดเจ็บ ทั้งในกรณีโชต้าและเทรนต์ที่ต่างเป็นกำลังสำคัญของเรา ซาลาห์อยู่ต่อลินิเกอร์เชียเลอร์มั่นใจสองสัญญาณบ่งบอกชัดเจน สื่ออียิปต์แฉหงแดงให้ค่าเหนื่อยต่ำกว่าเดิม แกรี่ลินิเกอร์และอลันเชียเลอร์นะครับสองกูรูฟุตบอลชื่อดังมั่นใจว่าโมซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาชุดใหม่กับทีมหงส์แดงแม้ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้โดยทั้งคู่ชี้เห็นถึงสองสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าซาลาห์จะอยู่ค้าแข้งในทีมแอนฟิลด์ต่อไป สองสัญญาณที่ว่านั้นคือ หนึ่ง ความเงียบลินิเกอร์มองว่าหากซาลาห์จะย้ายทีมจริงคงมีข่าวลือและการคาดเดาออกมาอย่างหนาหูแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับเงียบผิดปกติ สอง อารมณ์ขัน ซาลาห์ยังคงมีอารมณ์ขันและพูดเล่นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆซึ่งลินิเกอร์เชื่อว่าหากซาลาห์คิดจะย้ายทีมเขาคงไม่แสดงท่าทีแบบนี้ออกมา อย่างไรก็ตามความจริงอาจไม่ได้เป็นอย่างที่ลินิเกอร์และเชียเลอร์คาดการณ์กันเอาไว้เพราะล่าสุดฮาเมดเอตตานักข่าวชาวอียิปต์ที่เชื่อถือได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอให้ซาลาห์เพียงครั้งเดียวและให้ค่าเหนื่อยต่ำกว่าที่เขารับอยู่ในปัจจุบัน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันตากล่าวว่าผมแปลกใจมากซาลาห์มีพรสวรรค์ผลงานและมีอิทธิพลต่อทีมขนาดนี้อย่างน้อยเขาก็ควรได้รับค่าเหนื่อยเท่าเดิมแต่ข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นให้กลับต่ำกว่าเดิม อนาคตของซาลาห์ยังคงเป็นปริศนาแฟนๆหงแดงคงต้องลุ้นกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วสโมสรจะรั้งตัวซาลาห์ไว้ได้หรือไม่หรือบังโมจะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ สตันฟันธงขอเป็นหงแดงดีกว่าแม้ปืนใหญ่ไล่จี้ชี้ลิเวอร์พูลยังคงได้เปรียบแม้อาร์เซนอลมีเกมในมือ การแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโดยลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างอาร์เซนอลแปดคะแนนแต่ปืนใหญ่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมและยังมีโอกาสที่จะลดช่องว่างคะแนนลงได้อีกนะครับ ล่าสุดกิสตันอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับศึกชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกระหว่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลโดยซัตตันมองว่าหงแดงยังคงได้เปรียบแม้จะถูกปืนใหญ่ไล่จี้มาติดๆผมก็เลือกเป็นลิเวอร์พูลดีกว่าเพราะมีคะแนนนำอยู่ในตอนนี้แม้อาร์เซนอลจะมีเกมในมือแต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าพวกเขาจะเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดผมยังคงเชื่อว่าลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่แข็งแกร่งกว่าซัตตันกล่าวอย่างไรก็ตามนะครับซัตตันยอมรับว่าสถานการณ์สามารถพลิกผันได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะยิ่งในช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งอาร์เซนอลยังคงต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าซึ่งเกมนี้อาจเป็นตัวตัดสินแชมป์ในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน สิบสาม สัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลแต่ณเวลานี้ลิเวอร์พูลอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าอาร์เซนอลซัตตันกล่าวทิ้งท้าย สล็อตติวเข้มนูนเยสหวังคืนฟอร์มให้หงแดง กุนซือนัดทุ่มเทพัฒนาดาวยิงอุรุกวัยหลังฟอร์มหลุด อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับ กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปลุกดาร์วินนูนเยสกองหน้าตัวเก่งให้กลับมาโชว์ฟอร์มเทพได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหลังจากที่นูนเยสโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังในเกมที่หงแดงเสมอกับวิลล่า สองสอง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยจังหวะพลาดโอกาสทองหน้าปากประตูที่นูนเยสยิงออกไปอย่างน่าเสียดายทำให้สล็อตออกมาตำหนิฟอร์มการเล่นของนูนเยสผ่านสื่ออย่างไรก็ตามสล็อตยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของนูนเยสและทุ่มเทเวลาในการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาฝีเท้าของดาวยิงรายนี้ให้ดีขึ้น เดลิเมลนะครับรายงานมาว่าสล็อตใช้เวลาในสนามซ้อมกับนูนเยสเป็นอย่างมากเพื่อปรับปรุงการเล่นในทุกๆด้านทั้งการจบสกอร์การเคลื่อนที่และการเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ แม้ว่าผลงานโดยรวมของนูนเยสในฤดูกาลนี้จะยังไม่น่าประทับใจนักแต่ก็มีสัญญาณบวกบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเขากำลังพัฒนาขึ้นเช่นในเกมกับท็อตแนมสเปอร์ที่นูนเยสมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นและสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมอย่างไรก็ตามนูนเยสยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากเพื่อตอบแทนความไว้วางใจจากสล็อตและแฟนๆหงแดง สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ